ในโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวัน ใครหลายคนอาจรู้สึกว่า ถ้าเราไม่รีบ เราจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ถ้าเราไม่เร่งฝีเท้า เราจะกลายเป็นคนที่ล้าหลังในสายตาสังคม แต่คำถามคือ รีบไปเพื่ออะไร เรารีบเดิน วิ่ง หรือแข่งกับใคร ทั้งที่เราอาจยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรากำลังเดินไปทางไหน คำพูดหนึ่งที่ฟังดูแสนธรรมดา แต่กลับแฝงไว้ด้วยความหมายอันลึกซึ้ง ก็คือคำที่ว่า เดินช้าๆไม่เป็นไร ขอแค่ไม่เดินผิดทาง ประโยคนี้เป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนให้เรากลับมามองตัวเองว่า แท้จริงแล้ว สิ่งสำคัญในชีวิตไม่ใช่ความเร็ว แต่คือทิศทาง เดินเร็วแต่ผิดทางก็ยิ่งห่างจากจุดหมาย เดินช้าแต่ถูกทางสุดท้ายเราก็ไปถึง เพราะชีวิตไม่ได้เป็นการแข่งขันว่าใครจะถึงก่อน แต่คือการเดินทางที่ให้เราเรียนรู้ เติบโต และเข้าใจตัวเองมากขึ้นในทุกก้าวที่เราเดินไป ลองนึกดูนะครับว่า ถ้าเราตื่นขึ้นมาทุกเช้า แล้วรีบทำทุกอย่าง รีบเรียน รีบทำงาน รีบประสบความสำเร็จ โดยไม่เคยหยุดถามตัวเองเลยว่า เรากำลังรีบไปไหน เราอาจกำลังวิ่งหนีความว่างเปล่า วิ่งตามภาพลวงตา หรือวิ่งตามความคาดหวังของคนอื่น จนลืมมองว่าจริงๆแล้ว เราต้องการอะไรกันแน่ คนที่เดินช้าไม่ได้แปลว่าเขาอ่อนแอ แต่บางทีเขาอาจแค่เลือกจะใช้ชีวิตด้วยความใส่ใจ เขาอาจเลือกจะหยุดดูดอกไม้ริมทาง ฟังเสียงลม ยิ้มให้ผู้คนรอบตัว และใช้หัวใจเดินไปพร้อมกับร่างกาย เขาอาจกำลังมองหาความหมายในทุกย่างก้าว ไม่ใช่แค่จุดหมายปลายทาง ในทางกลับกัน คนที่รีบเร่ง อาจไม่ได้ไปไกลกว่าเราเลย เขาอาจแค่ดูเหมือนกำลังเคลื่อนไหว แต่แท้จริงแล้ว เขาอาจกำลังหมุนอยู่กับที่ หรือแย่กว่านั้น กำลังเดินห่างจากสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตไปทุกที คำว่าผิดทางนั้นไม่ได้หมายถึงถนนหรือเส้นทางที่ตาเห็น แต่มันคือเส้นทางของใจ เส้นทางของชีวิตที่เรากำลังเลือกเดิน ผิดทางคือเมื่อเราทำในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเรา ผิดทางคือเมื่อเรายอมแลกหัวใจเพื่อให้ได้มาซึ่งคำชื่นชม ผิดทางคือเมื่อเรามองข้ามคุณค่าของวันนี้ เพื่อวิ่งไปหาความฝันที่ไม่ได้มาจากข้างใน เราอาจหลงทาง เราอาจเดินวน เราอาจเจอทางตัน แต่นั่นก็ไม่สำคัญเท่ากับว่า เรากล้าหยุด แล้วหันกลับมาถามตัวเองใหม่ว่า นี่ใช่ทางของเราจริงๆหรือเปล่า บางคนกว่าจะรู้ว่าตัวเองเดินผิดทางก็อาจต้องใช้เวลาเป็น10 ปี แต่ก็ยังไม่สายถ้ารู้จักหันกลับ เพราะบางทีการหยุดการยอมรับและการเริ่มต้นใหม่ก็อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่แท้จริง มีเด็กชายคนหนึ่งเคยเดินตามเพื่อนตลอดทาง เขาไม่รู้ว่าปลายทางอยู่ที่ไหน แต่เขาเชื่อว่าถ้าเดินตามคนอื่น เขาจะไม่หลง แต่วันหนึ่ง เขาหยุดถามตัวเองว่า ทำไมฉันถึงเหนื่อยขนาดนี้ ทำไมแม้จะเดินตามคนอื่น แต่ฉันกลับรู้สึกว่างเปล่า และวันนั้นเอง เขาตัดสินใจหยุดเดิน แล้วหันไปในทางที่เงียบกว่า ไม่มีใครเดิน ไม่มีเสียงตะโกนบอกว่า นี่คือทางสำเร็จ แต่กลับมีเสียงหัวใจของเขา ค่อยๆกระซิบว่า นี่แหละ ทางของเรา ทุกวันนี้สังคมวัดกันด้วยความเร็ว เพราะสุดท้ายแล้ว ชีวิตไม่ใช่เส้นตรง มันคือการเดินทางที่ไม่มีแผนที่ตายตัว ไม่มีใครบอกคุณได้แน่ชัดว่า ทางไหนถูก ทางไหนผิด ยกเว้นหัวใจของคุณเอง และเมื่อใดก็ตามที่คุณเลือกเดินตามหัวใจของคุณเอง ไม่ว่าคุณจะเดินช้าแค่ไหน คุณก็ยังดีกว่าเดินเร็วแล้วหลงทาง เดินช้าๆไม่เป็นไร ขอแค่ไม่เดินผิดทาง คือคำเตือนใจที่จะอยู่กับเราในทุกย่างก้าว ไม่ใช่ให้เราเฉื่อยชา ไม่ใช่ให้เราไม่ทำอะไร แต่คือการบอกเราว่าความหมายของชีวิต ไม่ได้อยู่ที่ความเร็ว แต่อยู่ที่เราเดินไปทางไหนต่างหาก หลายคนถามว่าแล้วจะรู้ได้อย่างไร ว่าเรากำลังเดินถูกทาง คำตอบนั้นอาจไม่ได้อยู่ในหนังสือ ไม่ได้อยู่ในคำสอนใคร แต่อยู่ในความรู้สึกของเราลึกๆ อยู่ในเสียงที่เงียบที่สุด แต่จริงที่สุดในใจ ถ้าเราทำสิ่งใดแล้วใจสงบ ทำแล้วไม่เบียดเบียนใคร ทำแล้วรู้สึกว่าเรากำลังเติมเต็มอะไรบางอย่างในชีวิต แม้จะไม่มีเสียงปรบมือ แม้จะไม่มีใครมองเห็น แต่นั่นแหละ คือ ทางของเรา ทางของบางคนอาจเป็นการได้ดูแลพ่อแม่ยามแก่เฒ่า ของบางคนคือการได้ปลูกต้นไม้เงียบๆคนเดียวในสวน ของบางคนคือการได้เป็นครูเล็กๆในหมู่บ้านห่างไกล แม้ไม่มีใครพูดถึง แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือคนเหล่านั้นไม่หลงทาง เพราะเขารู้ว่าเขากำลังทำในสิ่งที่หัวใจเขาเรียกร้อง ในทางธรรม พระพุทธองค์เองก็เคยตรัสไว้ว่าทางสายกลางคือหนทางสู่ความหลุดพ้น ไม่สุดโต่งไปในความสุข ไม่ตกลงไปในความทุกข์ ไม่เร่ง ไม่หยุด แต่เดินอย่างรู้ตัว มีสติ มีปัญญา และเส้นทางนี้ไม่จำเป็นต้องเร็ว แต่ต้องมั่นคง เพราะอะไรที่เร่งเกินไปก็มักพังง่าย เหมือนเร่งต้มไฟแรง น้ำอาจเดือดเร็ว แต่ก็แห้งหมดหม้อเร็วเช่นกัน แต่ถ้าเราต้มด้วยไฟอ่อน ค่อยๆเพิ่มอุณหภูมิ ค่อยๆดึงความหวานจากวัตถุดิบออกมาอย่างใจเย็น น้ำแกงนั้นจะกลมกล่อมที่สุด ชีวิตก็เช่นกันครับ คนที่ค่อยๆเติบโต ค่อยๆเรียนรู้จากความผิดพลาด ไม่กดดันตัวเองเกินไป แต่ก็ไม่หลอกตัวเองให้เฉื่อยชา สุดท้ายเขาจะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งจริงๆ เพราะเขารู้จักทั้งความอดทนและการให้อภัยตนเอง และขอให้คุณจำไว้อีกสิ่งหนึ่งว่า การช้าของคุณไม่ได้แปลว่าคุณด้อยค่า มันแปลว่าคุณกำลังให้เวลาความเข้าใจ ความเข้าใจตัวเอง ความเข้าใจโลก ความเข้าใจในทุกสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา เพราะคนที่ใช้เวลา เข้าใจ ก่อน รีบตัดสิน มักจะเป็นคนที่มีความสุขกับชีวิตได้ลึกซึ้งกว่า ในสังคมที่เราถูกสอนให้เร่ง ให้แข่ง ให้เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น การที่คุณกล้าบอกตัวเองว่า ฉันขอเดินช้าๆก็พอ กลายเป็นการกระทำที่กล้าหาญอย่างยิ่ง คุณกล้าพอที่จะไม่เดินตามกระแส คุณกล้าพอที่จะไม่รีบ เพราะคุณรู้ว่าสิ่งที่คุณทำอยู่มีความหมาย และนั่นคือคุณค่าที่แท้จริงของชีวิต ชีวิตคนเรามีจังหวะไม่เท่ากัน บางคนเกิดมาเหมือนวิ่งได้ทุกอย่างรวดเร็ว แต่สุดท้ายไม่รู้จะไปต่อทางไหน บางคนเริ่มช้ามีแต่คำถาม ล้มแล้วลุก สงสัยในตัวเองแทบทุกวัน แต่วันหนึ่ง เขากลับกลายเป็นคนที่มั่นคงที่สุด เพราะเขาไม่เคยหลงลืมว่าจุดเริ่มต้นของเขามาจากอะไร คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ใครเข้าใจ ว่าทำไมคุณถึงยังไม่ได้ถึงเป้าหมายเหมือนคนอื่น คุณแค่ต้องถามตัวเองว่า ฉันยังอยู่ในทางที่ถูกของฉันไหม ถ้าคำตอบคือ ใช่ แม้จะเดินช้าก็ไม่เป็นไร และถ้าคำตอบคือ ไม่แน่ใจ ก็ไม่เป็นไรเช่นกัน เพราะอย่างน้อยที่สุด คุณเริ่ม ถาม และนั่น คือจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้ บางครั้งการเดินช้าๆ ทำให้เราเห็นสิ่งที่คนอื่นมองข้าม เห็นความอ่อนโยนในแววตาของคนรอบข้าง เห็นความงามของแสงแดดในยามเช้า เห็นว่าความสุขไม่จำเป็นต้องเร่งรีบ ไม่จำเป็นต้องสำเร็จทันที และไม่จำเป็นต้องเป็นไปตามแบบใคร เมื่อเราเดินช้าๆ เราจะมีเวลาฟังเสียงของต้นไม้ ฟังเสียงของลมหายใจ และที่สำคัญที่สุด ฟังเสียงของใจตัวเอง ใจที่เคยว้าวุ่นจะเริ่มสงบ ใจที่เคยสับสนจะเริ่มชัด ใจที่เคยแข่งกับคนอื่นจะเริ่มแข่งกับตัวเอง เพราะเมื่อเราไม่เร่ง เราจะมีพลังในการรู้ทัน รู้ทันอารมณ์ รู้ทันความคิด รู้ทันความทุกข์ที่ผุดขึ้นในใจ และเมื่อเรารู้ทันทุกก้าวที่เดิน จะกลายเป็นการฝึกฝน ฝึกความอดทน ฝึกสติ ฝึกเมตตาต่อตนเองและผู้อื่น มีคนเคยกล่าวไว้ว่า ความสำเร็จที่แลกมาด้วยการหลงทางไม่เคยคุ้ม เพราะไม่ว่าเราจะปีนขึ้นไปสูงแค่ไหน ถ้าบันไดที่เราขึ้นพิงอยู่ผิดกำแพง วันหนึ่งเราก็จะต้องลงมาใหม่อยู่ดี แต่ถ้าเราค่อยๆก้าว พิงถูกผนัง แม้จะใช้เวลานานแต่ทุกก้าวนั้นมั่นคง และนำเราไปสู่จุดที่หัวใจปรารถนา ในชีวิตนี้ เราอาจต้องผ่านช่วงเวลาที่รู้สึกว่าทุกคนไปไกลกันหมดแล้ว แต่คุณรู้ไหมว่าทุกคนต่างมีเวลาเป็นของตัวเอง บางคนเบ่งบานเร็ว แล้วโรยเร็ว บางคนใช้เวลานานมากกว่าจะเริ่มผลิบาน แต่นั่นไม่ได้แปลว่าเขาล้มเหลว มันแปลว่าเขากำลังซึมซับแสงแดด รอเวลาที่ดีที่สุดของตนเอง และเมื่อถึงวันนั้นความงามของเขาจะเป็นความงามที่หยั่งราก ไม่สั่นคลอนง่าย เราอยู่ในยุคที่ใครๆก็อยากไว ข่าวไว ตอบไว สำเร็จไว แต่สิ่งที่ลึกซึ้งที่สุดในชีวิต มักไม่เคยเกิดจากความเร่งรีบ ต้นไม้ใหญ่ไม่เคยโตในหนึ่งวัน น้ำใสต้องตกผลึกผ่านเวลา จิตใจสงบต้องฝึกผ่านความอดทน และเส้นทางชีวิตที่แท้จริงก็เช่นกัน คุณอาจมีคำถามในใจว่า แล้วถ้าเราหลงทางล่ะ ถ้าเราเคยเลือกผิดล่ะ ถ้าเราเคยวิ่งสุดแรงในเส้นทางที่ไม่ใช่ของเรา แล้ววันนี้อยากจะเปลี่ยนยังทันไหม คำตอบคือ ทันเสมอ ไม่มีคำว่าสายสำหรับคนที่กล้าหยุดและกล้ากลับมาเริ่มใหม่ แม้วันนี้คุณเพิ่งรู้ว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาคุณอาจเดินผิดทาง นั่นไม่ใช่ความล้มเหลว แต่นั่นคือปัญญา คนที่ยอมรับว่าเคยหลง คือคนที่กล้าหันหน้าสู่ความจริง และการหันสู่ความจริง คือจุดเริ่มต้นของเส้นทางที่ถูกต้องที่สุด ดังนั้น อย่าอายที่จะช้า อย่าอายที่จะกลับใจ อย่าอายที่จะเริ่มต้นใหม่ในจังหวะของตนเอง เพราะคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อแข่งกับใคร คุณเกิดมาเพื่อรู้จักตัวเอง เพื่อเติบโตอย่างมีความหมาย เพื่อสร้างคุณค่าจากภายใน ไม่มีใครที่เดินช้าเกินไปหากเขาเดินด้วยหัวใจที่มุ่งมั่น และไม่มีใครที่ไร้ค่าพอถ้าเขาเดินในทางที่ใช่ แม้จะไม่มีใครเห็น สุดท้ายการเดินทางของชีวิต ไม่ใช่เพื่อไปถึงจุดหมายให้เร็วที่สุด แต่มันคือการได้เข้าใจทุกก้าวที่เราเดิน และขอเพียงทุกก้าวนั้น เป็นก้าวที่ไม่หลอกตัวเอง เป็นก้าวที่ไม่เหยียบย่ำใคร เป็นก้าวที่ซื่อตรงกับหัวใจของเราเอง เดินช้าๆไม่เป็นไร ขอแค่ไม่เดินผิดทาง เพราะถ้าเรารู้ว่ากำลังเดินไปทางที่ถูก ไม่ว่าเราจะเดินกี่ปี สุดท้ายเราจะไปถึง และเมื่อเราเงียบพอ ช้าพอ เราจะเริ่มเห็นว่าตลอดทางที่เราเดินมา ไม่ว่าจะมีใครเข้าใจหรือไม่ ไม่ว่าจะมีเสียงชื่นชมหรือเงียบงันแค่ไหนทุกย่างก้าวนั้นไม่เคยสูญเปล่า เราอาจเคยร้องไห้ในคืนที่ไม่มีใครรู้ เราอาจเคยยืนคนเดียวบนเส้นทางที่ดูเหมือนไม่มีใครเดิน แต่คุณรู้ไหมครับ นั่นแหละคือช่วงเวลาที่คุณเติบโตมากที่สุด ไม่ใช่เพราะคุณชนะ แต่เพราะคุณไม่ยอมแพ้ต่อความจริงของหัวใจตัวเอง บทสรุปของการเดินทางนี้ไม่ได้วัดจากว่าคุณไปได้ไกลแค่ไหน แต่คือคุณไปได้ถูกที่หรือเปล่า เพราะต่อให้คุณเดินเร็วที่สุดในโลก ถ้าคุณวิ่งอยู่บนทางที่ไม่ใช่ของคุณ มันก็ไม่มีวันพาไปถึงสิ่งที่คุณแสวงหา แต่ถ้าคุณค่อยๆเดิน แม้จะช้ากว่าทุกคน แม้จะดูเหมือนล้าหลังในสายตาใคร แต่ถ้าหัวใจคุณสงบ มั่นคง และยังเชื่อในสิ่งที่ทำ สุดท้ายคุณจะไปถึงจุดหมายที่แท้จริง ดังนั้นจงอย่ากลัวที่จะเดินช้า เพราะในความช้านั้นมีความแน่วแน่ ในความเงียบนั้นมีเสียงของปัญญา และในทุกก้าวที่อ่อนโยนของคุณกำลังสะท้อนว่าคุณให้เกียรติกับชีวิตของตัวเองเพียงใด จำไว้นะครับ เดินช้าๆไม่เป็นไร ขอแค่ไม่เดินผิดทางก็เพียงพอแล้ว เพราะเมื่อใจคุณไม่หลง แม้ร่างกายจะยังเดินไม่ถึง แต่คุณก็ถึงอยู่แล้วถึงความเข้าใจ ถึงความสงบ ถึงความเป็นตัวเองที่แท้จริง และนั่นคือจุดหมายที่แท้จริงของชีวิต ขอให้คุณทุกคนเดินในทางที่ใช่ แม้จะช้าแต่มั่นคง เพราะชีวิตที่สงบนั้นไม่ได้วัดกันที่ความเร็ว แต่ที่ความรู้แจ้งในหัวใจ